ทำไมมันเข้าไป
มาดูเรือยักษ์ค่ะ เขาขนส่งลูก เรือยักษ์ค่ะทุกคนค่ะ เรือมีสองเรือสามลำนะคะ ตรงนี้ เรามาถึงเอสโตเนียกันแล้วค่ะทุกคนค่ะ ได้ไหม เขาก็จะเข้าไป ค่ะตอนนี้ก็มาถึงเอสโตเนียแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ลงจากเรือมาค่ะ ทุกคนค่ะ ท่าเรือด้วยกันนะคะเบิ่ง อากาศก็รู้สึกว่าครึ้มๆนะคะ มีเมฆมีลมนะคะ อันนั้นเรือยักษ์เราค่ะ เบิ่งเลยค่ะเขาเฮ็ดน้ำพุบริเวณให้คนนั่งนะคะเบิ่ง นี่ค่ะทุกคนค่ะบรรยากาศเอสโตเนียนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปเมืองเก่าของเอสโตเนียกันนะคะ อยู่ตรงไหนไม่รู้ค่ะน้องแหม่มก็จะเดินมั่วๆไปนะคะ ตรงนี้ก็พวกจอดเรือ แล้วก็เนี่ยครั้งแรกที่น้องแหม่มมานะคะโอ้ยนึกว่ามันอยู่ไกลๆนะมันไกลๆอยู่ค่ะ ตรงนั้นวิว เมืองเก่าอยู่ตรงไหนเนาะ นี่ค่ะบ้านเมืองก็จะกับแบบนี้นะคะ ตรงนี้คืออย่างวันนี้ค่ะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ของเก่าเราเข้าไปได้หรือเปล่าไม่รู้ค่ะตัวนี้ ค่ะ นี่ค่ะบ้านเมืองเขาเจ้านะคะ เป็นประเทศบ่ใหญ่ปานใดหรอกค่ะ ประเทศเล็กๆ ดูค่ะ ตรงนี้เป็นบ้านคนเลยค่ะเนี่ย เป็นตึก หินเก่าๆเลยค่ะตรงนี้ น้าแม่อยากไปข้างบนนะคะ ตรงไหนเนาะ เมืองเก่า บรรยากาศก็ดีค่ะเมือง ตัวนี้เป็นบ้านคนใช่ไหม ถ้าเป็นแบบเก่าๆของคนค่ะ เราหาที่ข้ามถนนกันก่อนค่ะ ค่ะทุกคนค่ะเป็นสวนสาธารณะให้คนนั่งนะคะร่มรื่นมากเลยค่ะแล้วน้องแหม่มจะไปตรงนี้ค่ะ ตรงปราสาทนั่นค่ะ อันนี้เมืองเก่าเขาเจ้ามั้งอันนี้ ทุกคนค่ะเดี๋ยวน้องแหม่มจะไปตรงนี้นะคะตรงนี้สวยๆค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวเดินไปดูฝั่งทางนี้กันก่อนนะคะเนาะ บ้านหลังเล็กๆแต่ว่าสวยงามค่ะตัวนี้ ดูค่ะบรรยากาศ ดูสิคะถนนเขาจะออกเป็นแบบนี้นะคะ บ้านหลังเล็กหลังน้อยๆค่ะแต่มันก็สวยค่ะโอ้เนี่ยค่ะ ตรงนี้ไม่รู้ว่าเป็นร้านอาหารหรือว่ายังไงไม่รู้ค่ะเขาให้เข้าหรือเปล่าไม่รู้ อยากเข้าไปเบิ่ง ฮะ ไม่รู้เขาให้เข้าเปล่าเอาร้านอาหารเมืองในค่ะเมืองเก่าเมืองแก่เขาเจ้าเนาะค่ะ ความสวยงาม วันนี้น้องแหม่มเวลาจำกัดค่ะน้องแหม่มต้องแบบว่าเร่งรีบมากเลยค่ะทุกคนค่ะ ในสวนสาธารณะเขาเจ้าหลาย